ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับฆาตกร The Legion เนาะกับสายตีแต่ไม่ชิงโดยใช้ add-on 2 ชิ้นนี้เนาะคือโดย add-on แรกเนี่ยมีชื่อว่าดินเย็นเฉียบ แล้วก็ mixtape ของโซอี้เนาะคือโดยความสามารถของ add-on ทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยเหมือนกันตรงที่ทำให้ The Legion ของเราอะหายเหนื่อยเร็วขึ้นจากการปิดใช้งาน skill บาร์ดีเดือดคือโดยปกติแล้วนะถ้าเราไม่ใส่ add-on หายเหนื่อยไวเนี่ยหลังจากตีพลาซิตด้วย skill แล้วเมื่อเราปิด skill เนี่ยคือกว่าเราจะหายเหนื่อยเซอร์ก็วิ่งฉีกไปไกลโขดแต่ถ้าเราใช้ add-on 2ชิ้นเนี่ยคือเราจะหายเหนื่อยแบบเร็วแบบเร็วชิบหายมันเอาไว้ช่วยย่นระยะห่างระหว่างตัวเรากับผู้รอดชีวิตที่เราจิ้มได้เยอะมากๆเลยนะโอเคก็ตามนั้นนะโดยเซต perk ที่เราจะเอาไปเนี่ยจะไม่มี perk ทานาหรือรักตัวกูตายของ Nurse เนาะเพราะว่าเราจะเน้นให้เซอร์ล้มไปคนไปคือจะไม่ทำการตีชิงไปหาอื่นให้เสียเวลาเนาะคือโดยเซต perk อันแรกเนี่ยก็เพลงกับเด็กหรือกระทืบแรงของเราเองอะแล้วก็กันเครื่อง2นาทีของ The Plague เนาะแล้วก็บาร์บีคิวที่ใช้สำหรับการฟาร์มแต้มแล้วก็หาคนตอนแขวนคนเสร็จเนาะอันสุดท้ายก็กระทืบไวของ Trapper ก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันได้นะครับ Let's go dudes <laughs> ทำไมต้องไปเจอด่านโรงพยาบาลด้วยวะเนี่ย โอเค เดินหาเครื่องคร่าวๆกันนะโดนตรงไปเลยคิดว่าน่าจะเกิดตรงนั้นกันแหละ ที่นี้เขาเด็ดล้วนเลยวะเนี่ย 7K โคตรเท่เลยวะ ยิงเสียงเปิดอะอยู่นี้
Wait a minute.
เอ้าทำไมเสียงเปิดที่ขวาล่ะ โอเคเราไม่ไหลนะ ตอนนี้แบบเป็นคนๆไปฮะ เห็นปะไอเนี่ยโคตรไวมาดิ ไม่ต้องไปใช้แล้วนะทานงทานา เล่นเป็นคนๆไป ตรงนั้นไม่มีไม้เพื่อน แต่เขาน่าจะ โอ้นึกว่าจะมีตายากไม่น่ามี <laughs> หมาคนแรกล้มโคตรไวมาดิคือมันเป็นเซต add-on ที่แบบว่า เน้นเป็นคนอ่ะไม่ได้ชิงให้เจ็บให้มากสุดอ่ะ <laughs> อย่าเชี่ยปั่นกัน แย่กว่าคือผมล้มคนแรกไวขนาดนี้ถ้าปั่นเสร็จสักเครื่องที่โคตรโกรธอ่ะมา ไม่กระทืบแล้วกันนะ เฮ้ยไลท์ มาเพื่อน เฮ้ยออกไปแล้ววะ มา <laughs> เห็นป่ะมันย่นระยะการตีได้แบบโคตรสุดอะ คนนี้มีไหลไม่ต้องไป กลัวตะยงตะยากหรอก โอเค ผมว่าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอะที่ผมเห็นออร่าน่าจะเสร็จอะผมไม่ได้ไปคุมอะ นี่ไง ลองไปดูก่อนเนาะไม่ได้ไม่เป็นไรอะแต่อีกสองเขาไม่ได้ปั่นไฟอะ <laughs> ไม่ทันจริงด้วยอะ น่าจะออกซ้ายมา นี่ไง เอาดิ คือก็เล่นเซตเนี่ยต้องปล่อยให้เขาวิ่งไปแป๊บหนึ่งนะแล้วเราค่อย ปิดพลังอะ โอ้โหมันโคตรสุด ได้ไหมอยู่ <laughs> โคตรหลก โอเค เอากระเทิบแรงมาไม่เคยได้ใช้เลย โอเคนี่ห้องวิ่งอยู่นี้ด้วย โอเค แต่ตี้นี้เขาน่าจะมากันตีสี่ในความคิดผมนะคือเขา regroup กันโคตรไวอะ โอ้ว้า มีคนวิ่งฉี่ไปไกลอยู่เครื่องนี้มีคนแตะไปไหม มีด้วยฮะ นี่ไงเจอละ จะเอ๋ ไม่ต้องไปชิงมันหรอก โอเค โอ้มาดิหายเหนื่อยไปนะ เฮ้ยเอาว่ะคนที่จู้คมอยู่อะ แหมเพื่อนข้างหน้าน่าจะมีหน้าต่างวะเนี่ยไม่รู้อะ แต่มีไม้ปะน่าจะลงไม้แน่นอนอยู่แล้ว คือรอบไม้กลางแมปของด่านนี่มันโคตรจะ ระยำเลยอะคือใครจะจุกได้ก็จุกไปคือแค่เราแบบวิ่งฉีกตัวออกมาจากไม้นิดนึงก็มันก็หลอก แบบว่าหลอกไฟได้แล้วอะ โอเค คือมันเป็นเซตที่โคตรสุดเลยนะคือใครจะเล่นก็ลองเล่นดู <laughs> เล่นง่ายอะไม่ต้องคิดเลยมาจิ้มแล้วก็ปล่อยจิ้มแล้วปล่อยมาเครื่องใกล้ก่อนนะคือในนี้ปั่นได้เยอะละคือไม่มีอะไรถงเกียร์เลยนอกจาก ป๊อปอะ ดูดิ ปั่นได้โคตรเยอะเลยอะ ไอ้วิ่งฉีกออกไปแล้ววะ คือปกติผมจะพูดว่าคนนี้ใครเนี่ยแต่อันนี้ไม่ต้องไปพูดหรอกแม่งมีแต่ <laughs> ติดเข้ามาในร่องใช่โอเค ได้คือได้แหละ จุ่มกี่คนวะเนี่ย ไม่2กับ3แหละเครื่องกลางแบบอะ ทันปะเนี่ยลองดูกัน โอ้ไม่น่าทันอะ ไอ้เขาไม่เสี่ยงว่ะ ผมเอาเสื้อเหลืองคนนี้นะจำได้คนนี้ตายละ จะวิ่งฉีกไปไหนได้เพื่อน โอ้ยผมกระตุกอะไรอีกเนี่ยคนนี้เขาเดินเนียนนะเนี่ยหายเลยอะ หายจริงอะเนี่ยห่วย เอา perk อะไรมาเนี่ยเดินไวล่ะโอเค มันเป็นแบบว่าข้อเสี่ยงหนึ่งนะคือถ้า เล่น Legion แล้วหาคนต่อไปไล่ไม่ได้อะ มันจะโดนปั่นฟรีอะไปเครื่องเดิมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะปั่นที่เดิมแหละ นี่ไงปั่นได้โคตรเยอะ มาดิ คือถ้าเราเจอแบบพวกวิ่งฉีกตลอดอย่างเงี้ยมันเล่นง่ายโคตรเลยนะ เห็นปะ เราก็จะแบบได้โซนเล่นอื่นไปเรื่อยอะ ลงไม้ซ้ายขวา ไม่น่ามีตายยากหรอก โอเค คนนี้เฟส2อะจำได้อยู่ ไอ้กำแมปไปละ คนเนียนปั่นอยู่ ใกล้ๆ ชิบหายแล้ว ทีนี้เขาปั่นไปกันไวอยู่นะโคตรไวเลยแหละ ก็ที่เครื่องนี้กัน เอาเครื่องที่ใกล้ที่สุดก่อนนะอันนี้เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องห้องสมุดปะเนี่ยจริงด้วย มาเพื่อน ไปไหนต่อ น่าจะโดดลงไปข้างหลังเนี่ย เฮ้ยเอาวะมาผมกลับไปคุมดีกว่าไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนด่านนี้มันโคตรห่วยบรมจริงๆกันเนี่ย น่าจะฮิวด้วย นี่ไง ไม่ได้ไล่คดีเลยผมอะ โอเค มาเป็นในไม้อยู่ เอาดีมาเฮ้อแต่ยากไหม โอเค คือสังเกตดูว่าคือถ้าได้จิ้มแล้วคือคนนั้นมันแทบจะ confirm การล้มได้เลยอะ คือโดยธรรมชาติแล้วคนเวลาโดน Legion จิ้มอะมันชอบวิ่งฉีกอะ <laughs> คือมันเป็นสายโคตรสุดจริงแต่ติดว่าผมไม่น่าสู้การปั่นไฟของ เซอร์ตีนี้ได้คือพอไม่มีประธานาก็โดนปั่นยับๆเลยอะมาเครื่องนี้กัน ผมต้องเอาให้ใครสักคนหนึ่งตายอะ ไม่งั้นยากอะ ช่วยกันโคตรไวอะแล้วด่านนี้มันเป็นแบบด่านที่เนียนได้โคตรสุดอะ โอเคผมไม่ไปโซนนั้นแล้วไม่มีเครื่องเรือละเล่นอยู่โซนนี้ด้วย แต่ผมคิดว่าตอนนี้แต่ละคนน่าจะตกเฟส2หมดแล้วคือถ้าผมแขวนใครก็น่าจะตายหมดอะตอนเนี้ยนะเพื่อน ไหนต่อ ไอ้วะวิ่งฉีก นั่นอะไรวะเนี่ยโดดไม้เหรอวิ่งฉีกยาวๆเลยวะ นี่ใครเนี่ยโอเคคนนี้ตายแล้วเอาคนนี้ด้วย เสื้อเหลืองนั่นก็ตายแล้วเนี่ย โอเคเอาสักคนหนึ่งก่อนนะตอนนี้ หน้าต่างจุกเด็กนี่เยอะจังเลย เฮ้ยโอ้โหมีทางตันเพื่อน เฮ้ย ต้องไปส่งไปฉีกแล้วฮะเอาดิ เฮ้ย ลงไหม เฮ้ยเอาวะ <laughs> คือเมื่อกี้ผมวัดใจนึกว่าเขาจะโดดกลับมาเนี่ย มาดิเพื่อน โอเคนี่ตายแล้วเอาให้ตายทีละคนกัน โคตรเหนื่อย คิดว่าไม่น่าทันอ่ะ ไอ้เครื่องนู้น ปั่นได้เยอะโคตรมั้งเนี่ย โอเคอะไรคนปั่นดีกว่าสองคนนั้นปล่อยเลยคือเซอร์ยุคนี้แบบว่า คิดดูเอาว่าขนาดว่าผมแบบ ไล่เขาล้มรัวๆเลยนะแบบแทบจะทูแท็บรัวๆเลยอะ แต่เขาก็ยังปั่นไฟกันได้โคตรสุดอะ ทำไมเขาเดินอย่างนี้วะเนี่ยมอบด้วยอะ กระทืบเครื่องกันหน่อย ไม่มาปงปั๊มแต้มอะไรทั้งนั้นแหละ โอเค เฮ้ยมีคน อยู่เฉยๆอย่างนี้วะ แล้วก็มีคนเข้าตู้กลางแมปอะ ไม่ต้องไปหาหรอกเอาคนที่วิ่งอยู่ดีกว่าตามรอยไปเรื่อย นี่ใครเนี่ย คอเด็ดชุดอะไรวะคือต้องแยกด้วยแบบคอเด็ดชุดอะไรด้วย <laughs> คือเขาเป็นตีคอเด็ดอะคือโคตรเกลียดเฮ้ โหวิ่งยาวว่ะข้างบนเนี่ย ไอ้นี่ไม่โดดหน้าต่างเลยนะไม่โดดด้วย มีหน้าต่างอยู่ด้วยอ่ะ ไอ้คนนี้เป็นไร นะเป็น ชิมได้นะ เอาดิ หลอกไฟได้อะ <laughs> เอาเด้เห็นปะคือมันเป็น ธรรมชาติของเจอเวลาเจอ Legion อะ เขาจะวิ่งฉีกไปเรื่อยอะ แขวนเลยอะเอาดิ ผมก็จำไม่ได้ว่าคนนี้ phase อะไรแต่คิดว่าน่าจะ phase 2อะเมียก็ตายเลยถ้าตายผมก็ไปแล้วเกลียดไปหาลุงหาหลุมแล้ว เจอแต่แบบสายเนียนอะโอเคเจอตำแหน่งสุดท้ายละ มาดิเพื่อนแต่ตอนนี้เขาเดินนะคิดว่าน่าจะเดินเลาะคอแมปนี้มา ลองดูกัน นี่ไงเห็นออร่าละ เอาดิ เฮ้ยโดดกลับได้ไงวะเนี่ย เป็นไหลด้วยนะ โอเค ตามเลือดไปฮะ เฮ้ยปล่อยตายเลยอ่ะ ถ้าเขาเจอหลุมก็แล้วแต่โชคชะตาของเขานะ ต้องไปซีเรียสนะ ไหนวะเนี่ยเฮ้ยวิ่งฉีกไปเลยวะ ได้ไม้อยู่อะ เอาดิลงไม้ไหม ซ้ายขวาป่ะ วนโคตรเทพ มีหน้าต่างนะโดดป่ะไม่โดดอ่ะ บาลานซ์ของเด้งอะนะทันอยู่อะ โอเค <laughs> โอ้ย ให้ตายโคตรจะเหนื่อยคือมันเป็นปาร์ตี้ที่แบบ ปั่นไฟใหญ่จริงอะไวแบบไวชิบหายเลยอะคือแทบจะสู้ไม่ได้อะ คือแล้วผมก็ไม่รู้ว่าหลุมเกิดไหนด้วยเนี่ย ไม่ <laughs> น่ากระทืบหลุมได้อะโอเค โอเคผ่าน quest ด้วยเนี่ย <laughs> ก็ จีผม สนุกมากเลย หมาโกดังข้ามขวน ด่านนี้จุดจูจุดอะไรมันเป็น แบบว่าเข้าทางเซอร์มันเล่นง่ายอะด่านเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นด่านหลักด้วยแหละเซอร์ที่เล่นแบบมาอย่างยาวนานเขาก็ช่ำชองกันด่านนี้นะโอเควิ่งไปเครื่องที่โดนกั้นก่อนเลย คิดว่าเขาน่าจะ เข้าบ้านใหญ่ไปเนี่ยไม่อะไม่งั้นก็ตรงเนินนู่นอะเนินบ้านเล็กอะ เมื่อกี้คือเห็นอะไรแวบๆด้วยแหละลองดูก่อนเนาะน่าอยู่ตรงเนินนี้แหละ ปะเนี่ย จริงด้วย คือปั่นเยอะจริงนะเห็นปะอย่างนี้ต้องชิ่งอะ อยู่ใกล้ขนาดเนี้ย เฮ้อให้เขาเจ็บกัน 72ว่ะ มา ปล่อยแห่เลยอะ ข้างหน้าเป็นแม่เทพอะมาดิ โอ้ว่ะมา แต่ยังไม่เพื่อน เฮ้ยโอ้ยได้ไงวะเนี่ยเหี้ยโคตรเท่ คือไม่คิดว่าจะทันนะเนี่ย ลงไม้แน่นอนอยู่แล้วไม่ว่ะ โดนหน้าต่างไหม นี่คนที่จูคมอยู่เนี่ยโดนเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งฟรีๆอ่ะ ยากอ่ะ แล้วเขาจะเข้าจุกเด็กด้วยนะ โอเคไล่เฟิงหมิ่นดีกว่า คิดไม่น่าได้ละ อย่าหวังบ้านเล็กเสียหมายนะเพื่อน คือนายยอมแบบเสียไม้บ้านเล็กกับเพราะ skill ผมเนี่ยนะแล้วก็โดนตีฟรีไปมีค่าเท่ากันปะเนี่ย โอเค ทางหน้าโล่งไง แต่ไปนิดนึงก็มีไม้แล้ว <laughs> น่าจะโคตรยากอยู่เนี่ยแล้วแต่ละคนเขาก็วนกันคมด้วยเนี่ย มาดิ เกินนะเพื่อนเกินว่ะแต่ยากไหม ไม่มี โอเคอุ้มกันเลยไม่ต้องไปไล่หรอก เกินเพื่อนเกินเกิน นี่แบบรอส่องไฟกันรัวๆ เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องก่อนนะเพราะว่า คืนนี้ใกล้เสร็จละ เฮ้ย <laughs> ไม่เสร็จ ไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าเสร็จเลย โอเคที่นี่มีแคร์เจ็บอยู่แมสนู้นน่ะเห็นแวบๆไม่อะน่าจะอ้อมไปช่วยแล้วปะเนี่ยนี่ไงรอยเท้ามีคนมาช่วยละ ใครเนี่ย อยู่แมสนี่แหละ เชเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไหลเองด้วยโอ้ คิดว่าไม่น่าจิ้มทันละลองดูก่อน นี่ทันได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไอ้วิ่งขึ้นเนินว่ะ หมาเพื่อน ใช่อย่างนี้เขาเสียจังหวะนะเขาจะติดแบบชะงักแป๊บหนึ่ง มาดิลงไม้ไหม ละลายให้หมดไม้มุงไม้เนี่ยต้องไม่ใช้มัน ข้างหน้าแม่ถือไป เอาดิ มีคนอยู่ไกลๆอ่ะเห็นอยู่เนียนอุ้มกัน เอ๋นี่ไง พวกนี้คือ อะไรจะสุดขนาดนั้นนะ เอาอีกรอบนะ เดี๋ยวเขาต้องมา นี่ไงเห็นป่ะพวกนี้มันแฟมิลี่กันโคตรอะ แต่ยากอยู่แหละ โอเคก็น่าจะจุ่มช่วยเพื่อนอยู่แหละ ไงก็ทันอะ <laughs> เท่ป่ะ เจ๊ นี่ก็จะส่องไฟกันอย่างเดียว <laughs> ระเบิดแฟลชเข้ามาว่ะใช้ทรัพยากรโคตรเปลืองอะ เล่นกันโคตรแฟม คือถ้าติดเล่นกันอย่างนี้คือไม่ได้เป็นแฟนสักคนอะดูดิวิ่งกัน3คน <laughs> ก็โอเคดูปั่นดิ ไรแคร์บ้างดีกว่าหมั่นไส้เหมือนกันส่วนตัว ต้นเกมแบบจุกอย่างคมเลย เอาดิจะรีเหรอ คือมันแก้ทางพวกนี้ได้นะไอ้พวกที่แบบโดนจิ้มแล้วนั่งรีเลยอย่างเงี้ย เท่จังเลย <laughs> เอาดิ คือผมเอา ป๊อปมาผมไม่ได้ใช้เลยเนี่ยคือเขาเล่นกันโคตรแฟมอะมาเดี๋ยวให้ไหม หิวกันเพลินเลยว่ะ จิ้มให้หมด โอเค เจ็บเป็นคนไปสไตล์เดิมแล้ว คนนี้ เฮ้ยเขาเอา balance กับ light มาเลยเนี่ย โคตรสุดเลยว่ะ อะไรจะเท่ขนาดนั้นจุกเด็กแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาวิ่งไล่ผิดนะน่าจะโดนก่อนทีนึง มีก็ต้องเสียไม้อะ อุ้มเลยไม่น่ามีใครช่วยทันหรอก ก็ไม่ได้ปั่นไฟกันดีๆ <laughs> คือเขารักเพื่อนมากเลยเนี่ย นี่ไง เท่อย่างไรเพื่อน วนต่อวะ ไม่โดดสวน ตายยากสวนล่ะเท่อย่างเลยคือจะแบบโซซ้ำโซเซียนกัน โอเคก็ล้มกันรัวๆไปกัน ไอ้เฟิงหมินถึงกับต้องแบบ ปล่อยเครื่องมาช่วยเพื่อน ผมทำเป็นไล่กันนะผมจะกลับไปเฟิงหมินต้องมาอยู่แล้วจะเอ๋ นี่ไงเฟิงหมิน โอเควิ่งมาจิ้มหลังเลย เขาต้องลงไม้นะคนนี้ใช้ไม้เปลืองอยู่ มาดิ เห็นปะ <laughs> ช่วยเพื่อนกัน แล้วก็ปล่อยแห่เลยฮะ เอาดีมาเพื่อน รอ skill cooldown ใหม่อะ ผมคุมโซนี่แหละเอาดิ family นะใช่ปะเอาให้ตก phase 2อะไรไปเนี่ย ยืนรอเนี่ยเจ๊ มีใครมาเลยคือถ้าเรารู้ว่าตีนี้เขาแฟมกันอ่ะก็คุมโซนไปเลยนี่ไงตก phase 2ละ โอเคแค่นี้ก็พอละแค่นี้เพียงพอให้เขาหัวร้อนละไล่คนอื่นดีกว่า ไหนวะน่า ปล่อยอย่างดี <laughs> ยิ่งเดินออกมาไกลนะไม่ใช่จะช่วยเพื่อนเหรอเฮ้ยปล่อยตายแล้ววะ <laughs> เอาดิ คือผมไม่ได้ว่าผมแคมป์จนเขาตายนะแต่คือผมปล่อยให้เขาช่วยกันแล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่ช่วยกันแล้วไอ้คนที่ดูมันสองก็คือแบบเหมือนเขาท้อมีงั้นก็หัวร้อนที่แบบว่าเพื่อนไม่ยอมช่วยไงก็เลยปล่อยตายคิดว่าน่าจะน้อยใจแหละ เดี๋ยวอะไรเมคคนนี้มั่งดีกว่า ไม่ใช่เมคนี้อ่ะโหผมเริ่มแบบสับสนละ สับสนในตัวเอง เจ๊ ข้างนี้เลยเนี่ยโอแมน LT คู่เลยวะ เจ๊โดดกลับไหม ไอ้วิ่งฉีกเขาเป็นโหไลท์ผมลืมไปเลยว่าคนนี้เขามีไลท์อ่ะ ก็คือเขาเน้นแบบวิ่งฉีกเลย
Hello.
ไอ้เอาวะ เจ๊
Hi.
เอาดีเพื่อน เฮ้อไม่มีบาลานแล้วเพื่อนหลงยุคปะเนี่ย <laughs> คือเมื่อก่อนอะไรนะสปินกับ balance combo กันได้วิ่งขึ้นเนินลงมาแล้วก็ได้อีกรอบนึง <laughs> หลงยุคไป โอเคมีคนจุ่ม2คนอยู่เครื่องนู้นไกลๆเลย ถ้าผมไปคุมเครื่องนั้นทันอ่ะผมต้องห้ามให้แบบเขารู้ว่าจุดหลุมเกิดอ่ะ ไม่ผมไม่ไล่อ่ะเขาปั่นอยู่แน่นอนอ่ะไปคุมเครื่องดีกว่า ดูดิได้โคตรเยอะ ตรงไหนไอ้วิกชี่คนนี้มันแข ไอ้เอาวะพวกนี้มันโซเซียนกันวะ ไม่ได้โกพงโกผีเลยมา <laughs> เจ๊ กันหน้าตรงกันหน้าต่างต้องมาหลอกไร้สาระ <laughs> วิ่งจิ้มจิ้มนี่แหละ เช Nope. แม่งเฮ้ย <laughs> แม่งโดดสวนเลยเอาทีมาจะวนปะกระทืบแรงนะ จะกระทืบแรงกระทืบไหวโอ้โหมันเริ่มลกแล้วผม มาเด้ นายโดนก่อนทีหนึ่งนะผมยัดไม้รัวอะไรมา เอาดิเพื่อน โอเค ไม่รู้ว่าแคร์อยู่ไหนละ ผมลืมว่าตอนนี้มีไม้ด้วยเนี่ย ไอ้ที่อยู่นี่วะเฮ้ยระเบิดแฟลช <laughs> พี่รู้น้อง อะไรจะแบบอยากเล่นระเบิดแฟลชกันขนาดนั้น ไม่ชิมหายเลยเพื่อน โดดหน้าต่างช่วยแล้ว เฮ้ยเอาว่ะโดดไปโดดกลับว่ะเท่จัง ไม่เท่ละ <laughs> อะไรจะโดดหน้าต่างแบบ 3-4 รอบกันติดขนาดนั้นนะ <laughs> ตามหา เฟิงบินดีกว่า ไอ้ regroup อยู่บ้านใหญ่เป็นกล่องพยาบาลชื่อไม่น่าใช่น่าจะเป็น perk อะไรนะฮิวตัวเองของคอเด็ดอะ ไอ้ไหลโอ้ทำไมยุคนี้เขาฮิตใช้ perk ไหลกันวะเนี่ย เอาดิ ต่างไหมต้องโดดอยู่แล้ว พวกนี้ก็ <laughs> เล่นกันอยู่แค่นี้แหละ โอเค <laughs> ก็จากที่เล่นมา2ตาเซตนี้มันโอเคอยู่นะแต่ ข้อเสียมันคือถ้าเราเจอว่าด่านที่เล่นยากๆอย่างด่านพวกเนี้ยมักวิลันไม่ก็ด่านฟาร์มพวกเนี้ยคือมันจะเป็นแบบว่าช่วงแรกมันจะยากหน่อยเพราะไม้มันจะเยอะไม้เยอะจุดเล่นมันเยอะ แต่ถ้าเราแบบว่าละลายไม้เขาได้เรื่อยๆคุมเกมได้เรื่อยๆคือผมว่าใครก็เล่นไม่ได้อะจุกไม่ได้คือมัน จิ้มแล้วมันหายเหนื่อยเร็วอะคือมันย่นระยะห่างของตัวเราแล้วก็ตัวเซอร์ได้แบบโคตรดีคือถ้าเราตีเฉยๆอย่างเงี้ยคือเขาจะติดสถานะ sprint แล้วก็วิ่งยาวอีกโคตรไกลดีดีข้ามโซนเล่นไปแบบจากบ้านใหญ่มาเล็กๆเงี้ย แต่ถ้าเล่นเซตนี้คือแบบมันย่นได้แบบโคตรดีนะโอเคก็ GG ครับผม